จ๋าไม่เคยฟิลเลอร์เลย เฮ้ย เฮ้ยนี่เวลายิ้มชัดเลยหมอทำอะไรแต่ว่าเนี่ย
มา
ตรงเนี้ย
ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ตรงใต้ตาก็คือถุงใต้ตาก็ดูหายไปอยู่ ร่องใต้ตา
ตรงนี้เห็นชัดเลยเนาะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up.
เล่นเกมจับผิดภาพ
วงได้เยอะแน่เลยทุกคน อย่ามาวงฉันเยอะนะ
ถ้าดูจากภาพ before กับ after ตอนนี้ก็คือจะเห็นชัดเลยนะคะเราดูตรงนี้ก็คือใต้ตากับตรงหน้าแก้มเนี่ยมันทรุดตัวลงเนาะมันจะมีร่องใต้ตาหรือเรียกว่าร่องน้ำตานะคะแล้วก็ดูกระบอกตาดูลึกอะแล้วก็ดูตาโหลๆหน่อยนะคะหมอก็เติมตัว hybrid filler ทำให้ผิวบริเวณนี้ดู firm ขึ้นแล้วก็ดูสว่างขึ้นนะคะแล้วก็ตรงร่องแก้มนะคะชัดเจนเลยว่าตรงนี้ก็คือหายไปละ จุดหนึ่งก็คือร่องน้ำหมากที่คุณจ๋ารู้สึกว่าปากมันคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
หมอก็แก้ไขตรง fine line บริเวณนี้ให้ดูดีขึ้น
มันหายไปได้ไงคุณหมอ
ไม่บอก
เฮ้ย
ความลับนางฟ้า
สวดมนต์
ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ มันหายไปเลยอะค่ะ แล้วที่สำคัญอาจารย์ไม่เคยรู้สึกว่าทำปุ๊บแล้วมันแตกต่างเห็นชัดขนาดนี้มาก่อนเลย
คือชัดเจนเนาะ
มันชัดไปเลยแบบมันงงอะ นี่
เนาะ
ดาราปะคะเนี่ย
Thing that we had if we ever broke up. If we ever broke up, I'd call your dad and tell him all the shittiest of things you.